ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมจะมาเล่น Thedortor นะครับ วันนี้เราก็เข้ามาในเกม Dead by Daylight อีกทีนึง ผมน่าจะเจอตี้แฟมนะ ตี้แฟมหมอ เอาอะไรไปดีอะ อ่าตีของตก ทืบไม้เร็วดีกว่าไหม ไล่ล่า เอาเป็น โมลิดีกว่า ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในเกมนะครับ โอเคเราก็กลับเข้ามาเจอกันในเกมละ อันนี้ ลุย ผมชอบไปทางซ้าย ผมชอบฉีกซ้ายก่อนเลย โอ้ผมรู้เขาน่าจะอยู่แถวนี้ แน่แน่ พอโทเทมผมอยู่ตรงนี้ ทำไมตั้งเด่นอย่างนั้นล่ะ อ้าวไม่เจอใครอ่ะ ว่ายังไงครับเดวิด ช็อตหนึ่งทีไปเพื่อน ลุย อีกทีไป อือหือ ออกขวา ออกซ้าย เฮ้ย Dead Hard Dead Hard เหรอ Dead Hard โอ้โห ฝั่งนู้น เอ้ย เอ้า คนหลุดคนหนึ่งเหรอนี่ โอ้ ซิงเลย ว่าไง โอ้โห กวักมือเรียก อย่างนี้ผมต้องขึ้นไปละ เขากวักมือเรียกผมว่ะ มาดิ กวักมือเรียกผมก็จัดให้ไง อยาก อยากเก่งกับผมเข้าใจปะ อยากเก่งกับผมเข้าใจปะ มาเออมา ได้หมดอะ ทำมาเป็นกวักมือเรียกชอบจริงๆเลยวะ มาเหอะมา สองคนอยู่นู่น อ้าวอ้าวอ้าวเห็นนะวิ่งวิ่งไปช่วยอ่ะ ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ หนึ่งทีปะ ไปช่วยเพื่อนเหรอ ไปดิ วิ่งดิ วิ่งดิวิ่งดิ เดทฮาร์ดเดทฮาร์ดไป มุกเดิม กูฆ่าแม่งเลยดีกว่าไปฆ่าไอ้นั่นดีกว่าไอ้กวักมือ ผมอยากฆ่ามัน นี่ดีกว่า อ้าวไม่ใช่วะ อ้าว เอาหลงเหรอ หลงหลง อยู่นู่น ผมมาได้หมดอะ ผมอยากฆ่าไอ้นั่นอะ เก่งเหรอ เก่งใช่ปะ ปักมือเรียกเก่งใช่ไหม มันข้ามไม่ได้มันข้ามไม่ได้ มันข้ามไม่ได้ฮะ เก่งเหรอ ไอ้ห่า กวักมือเรียกเหรอ โมโห โมโหโมโห อยู่ไหนละ สองตัวอีกสองตัว อยู่นี่ ว่ายังไงเพื่อน ไอ้นี่อีกทีเดียวเนี่ยตายแล้วเนี่ย โดนตีไปหนึ่งทีไป มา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  เอาให้หนัก เอาให้หนักหน่วง จูบอย่างนี้เดทาร์ดปะ สวย มุกเดิมๆอ่ะ มุกเดิมๆไปใช้กับ คนที่เล่นใหม่ๆอ่ะนะ อ่า มีระเบิดเรียกด้วย เดี๋ยวผมไปหาแน่นอนไม่ต้องห่วง ผมรู้ว่าคุณอยู่ไหน คุณไม่รอดหรอก ผมรู้ว่าคุณอยู่ไหน แล้วตรงนี้ไม่มีไม้ด้วยล่ะ ไม่มีไม้ ไม่มีไม้ ไปไปวิ่งไป โชคดีเจอท่อไหม ไปเด ไปเด โธ่แค่นี้เหรอ เฮ้ย จัดไปขึ้นสวรรค์ อืม เยอะเยอะ ไอ้กัมบัตเตะไอ้ห่าอะไรเนี่ย แม่งกวักมือเรียกโมโห ของจริงเป็นไงวะ <coughs> เรียบร้อย จีจีครับ จีจีครับ เกมนี้ แรงสี่ โอ้ เล่นอย่างนี้แค่ได้แค่นี้เองเหรอ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม เกมนี้หัวร้อนหน่อย มีคนกวักมือเรียก ผมโคตรชอบเลยว่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ